ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องโซลิเตอร์ทีวีแอนอนิเมะนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาทำอะไรนะครับผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้น ได้รับชมนะครับผมว่าผมนั้นเล่นมาเกือบ2-3 เดือนหรือมั้งครับ ตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ 927,000 นะครับผม ตอนนี้หยกมีอยู่ประมาณ 33,000 นะครับ โทเค็นก็มาอยู่ 87 อันนะครับผม ส่วนโทชิโร่ร่างบังไคนะครับ ขอข้ามไปเลยนะครับ ว่าอีกไม่กี่ วันเดียวก็จะมาแล้วนะครับศึก ท้ายโคเอโกมุโดนะครับผม อิจิโกะร่างฮอลโลนะครับผม ตอนนี้เงินก็มีอยู่ประมาณ 12 ล้านนะครับผม ส่วนค่าพันก็มาอยู่ 2,252 นะครับผม ส่วน VP นั้น 7 นะครับผม นานๆที่ผมจะเติมนะครับผมเดือนละครั้ง ไม่สิ ปีละครั้งนะครับผม ส่วนอันดับของผมอยู่ที่นะครับ ขออนุญาตนะครับผม ส่วนอันดับของผมอยู่ที่ซอฟเทิร์ฟที่ 71 นะครับผม ประมาณ นี้นะครับ ไม่เก่งอะไรมากประมาณนี้นะครับ เล่นเรื่อยๆ ส่วนทีมตัวละครหลักของผมก็จะมี
何、少し黙っていろと言っているのだ。
ตัวละครหลักก็จะมีซุนเฟยนะครับผม เทปาจิ
敵は一人お前も
ซันเงสึอิชิโกะ อุยามาโมโตะ เบียคุยะนะครับอีกไม่นานเบียคุยะก็จะตกทีมแล้วนะครับผม
戦う意志のない我が剣は防げぬ。
ผมก็จะ เอาเบียคุยะนั้นมาแทนเอาอิจิโกะร่างฮอลโลมาแทนเบียคุยะนะครับผม ถ้างั้นมาดูซุนเฟยกันเลยนะครับผม ตอนนี้ซุนเฟยกรอบทองนะครับผม2ดาว ส่วนอาวุธก็อยู่ประมาณนี้ครับผม อาวุธกรอบทอง1นะครับบวก1ส่วนชุดก็ บวก3นะครับผม ส่วนตำรา ฮาคุดะบวก3นะครับผม ต้นตอความประหลบวก1นะครับผม เคนปาจิยังโดโดเรียวดันนะครับ เอ๊ะไม่ใช่สิ โนซาริชิบวก2นะครับผม ส่วนเสื้อก็ ชุดของเคนปาจิบวก2ตำรารับวิชาลบบวก2ต้นกระหนบวก2นะครับผม1ดาว3ดาว2ดาว2ดาว1ดาวนะครับผม ซันเงสึยังไม่มีดาวนะครับผม ยังไม่ได้อัพเลย แล้วก็บวก2ทุกอย่างครับ ส่วนไปอิจิโกะนะครับผมร่างบางไคหรือคนรู้จักในร่างธรรมดาที่เขาแจกกันทั่วไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ6ดาวนะครับผม เลเวล72 อาวุธ ทองกรอบทองบวก3นะครับผมส่วนดาวแดงนะครับ1ดาวแดง3ดาว3ดาวเหลืองนะครับผมทั้งหมดเลย แล้วก็ปลุกตื่นก็ สีฟ้านะครับผม ส่วนปูยามาโตะก็ประมาณนี้ครับผมยังไม่ได้อัพอะไรมากรอ นะครับส่วนเบคุยะก็ไม่ได้อัพเลยนะครับผม ซุนเฟยนะครับผมโซมังกรนะครับอัพเต็ม5ดาว โซ อันนี้นะครับผม ลบคีย์นะครับส่วนอันนี้ก็ เป็น ยาหนึ่งความเงียบสงบนะครับผมความเงียบ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนเคนบาจิก็เป็นโซต่อสู้มองกระจ่างนะครับผมเป็นโซเจาะเกาะ โซเสือขาวก็เต็มนะครับผมส่วนใช้ความกดดันนะครับผมยานักรบเกาะดำหรือชิบะส่วนโซพิเศษก็2ดาวนะครับ ส่วน ซันเงเซก็ มือเปื้อนเลือดนะครับผม เปิดฉากก็เต็มเลยนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับส่วน อิจิโกะก็โซเสือขาวนะครับผมอัพเต็มโซต่อสู้ทำร้าย4ดาวนะครับผมยังไม่5ดาวครับ ก็ใช้ยานฟันสังหารนะครับผมเพิ่ม attack กับ เมื่อศัตรูต่ำกว่า 15% ก็ทำ damage อีกเพิ่มขึ้น 13.5% นะครับ ส่วนคุณปู่ยามาโมโตะนั้นก็โซมังกรฟ้าอัพเต็มที่นะครับผม ส่วนโซก็โซทำร้ายนะครับสายทักษะ ส่วนยานก็ยาลึกลับนะครับผมใช้อันนี้แทนไปก่อน เพิ่มโล่ให้กับตนเองนะครับผมส่วนเบคุยะก็เป็น ยานกึ่งตายนะครับผมเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง ตอนนี้โซผมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ โซทอก็มีโซต่อสู้จิตใจนะผมอันนี้กับ โซ ต่อสู้ทองหักนะครับผม แล้วก็โซ ระแวงนะครับผม แล้วก็โซต่อสู้เซนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ จะเปลี่ยนจาก โซต่อสู้ของปูยามาโตะมาใส่แทนอิจิโกะก่อนนะครับผมแล้วก็ ใช้ทักษะอันนี้แทนของปูยามะนะครับผม ส่วนยานของผมก็จะใช้ยานของ อินุโออินะครับผม ที่โจมตีฝั่งศัตรูก็จะได้เลือดนะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับสายทักษะเหมือนกัน การรักษานะครับผมเมื่อ HP เพิ่ม HP 6,000 นะครับผมบวก 4.62% ให้กับแต้มตนเองโจมตีทั่วไปฝ่ายตนเองทุกสามโจมตีจากการฟื้นฟูนะครับผม ละครตอนนี้ผมมีทั้งหมด42ตัวนะครับผม ก็ แถวบนก็มีกรอบทองประมาณ12ตัวนะครับผมโซ กรอบม่วงก็ค่อนข้าง
俺に力を貸してくれよ。
13ตัวของฟ้าก็
よろしくお願いします。
2 2 4 6 7 8 18 ตัวนะครับผม
敵は排除。
ส่วนตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตก็มีโอคิวร่าร่าง2กิมจอร่าง2อิจิโกะ นะครับผมบังอิจิโกะร่างฮอลโลแนวเลือดนะครับผมโทชิโร่นะครับผม นอนโทล่านะครับซาเอลออปโลนะครับผมอิจิโกะร่างไว้ผมไม่ได้สุ่มนะครับตอนนั้นยกไม่มีเลยได้แค่12ชิ้นเศษ คิวล่าตอนนี้ผมก็ ไม่ได้สุ่มอะไรไปมากเลยนะครับผมมีอยู่ไม่มาก ส่วนเงินก็ค่านะครับไม่เป็นไร ซาโดะนะครับผมร่าง SSR นะครับผม ก็ตัวอื่นๆเลยครับ งั้นเราไปดู ความสามารถของอิจิโกะร่างฮอลโลกันเลยนะครับ อิจิโกะร่างฮอลโลอยู่สายทักษะนะครับผม carry ขโมย fury และก็ดูดเลือดนะครับผม ค่าความสัมพันธ์ก็เปิดศึกนะครับผมอิคิระร่าง1ร่าง2อิจิโกะร่างปกติกับร่างฮอลโลแล้วก็ อิจิโกะ สองตัวนี้นะครับผมแล้วก็ยูโน่อีก Bleach เทพมรณะผมไม่ได้ดูบ่อยมากนะครับผมก็อาจจะลืมชื่อบางตัวนะครับ เป็นโซสายมังกรนะครับผม ฟันอย่างระห่ำนะครับผมวันนี้เป็น combo นะครับ สร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวทำให้เป้าหมายนั้น โดนโจมตีติดผลเลือดไหลต่อเนื่อง2รอบมีผลดวลตัดสินมีโอกาส 40% เป้าหมายโจมตี200 fury นะครับผมจำนวนในการ สนามยิ่งร้อย damage ยิ่งสูงจำนวนศัตรูลดลงทุก1คนจะสร้างเพิ่ม 10% เลยนะครับ damage 10% ต่อไปก็ ultimate zero นะครับผม หลังจากล้างคู่ อันนี้อะไรสักอย่างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะทำให้ฝ่ายศัตรูแถวหนึ่งนั้นสร้างความเสียหายใส่ตนเองขโมย อัตราเกาะอัตรา damage ของเป้าหมาย 15% ต่อเนื่อง2รอบเสริมผลมีมือเก่าให้ตนเองหลังจากปลุกตื่นอาวุธเสริมกระหน่ำให้ skill นะครับผม มือเก่าเพิ่มโอกาสที่ครั้งต่อไปจะได้ skill ย่อยของตนเองทำงาน 100% ทำ damage skill 200บวก 200% บวก 18 นะต่อไปก็ passive ทั่วๆไปเลยครับอันนี้น่าจะ passive อันนี้ passive นะครับ ข้างๆจิโกะจะทำการโจมตีที่ HP ต่ำกว่าสร้าง damage นะครับผม ถ้างั้นเราไปดู skill อันเท่กันเลยนะครับผม โอเคครับช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมช่วงนี้หมดไฟต้องดูแลน้องอีกนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆเป็นอย่างสูงที่ไม่ได้ลงคลิปมา เลยนะครับผม อิจิโกะร่างฮอลโลนั้นเป็นตัวเปิดก่อนเลยนะครับผม ก็จะใส่ยิงแถวล่างนะครับผม ปรับเป็น นี่นะครับผมจะสร้าง damage ให้แถวล่างนะครับผม โอเคนะครับผมตีปกตินะครับผมแบบนี้ตี3ทีนะครับผม หน้าหลังแล้วก็บนนะครับผม ก่อนนั้นถ้าพลาดปุ๊บก็อันนี้เป็น skill นะครับผมตีกระหน่ำนะครับผมตีปุ๊บปุ๊บจะดันได้เร็วนะครับผม เมื่อกี้จะแตกต่างกันนะครับผมแบบปกติก็คือจะตีด้านหน้านะครับผมตีด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านบนด้านหลังใช่ไหมครับอันนี้เป็น ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าบนนะครับผมนี่นะครับอีกทีนะครับ แบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บนะครับผมแล้วก็เด้งเลือดนะครับ อย่างนี้เลยประมาณนี้นะครับผม ศัตรูยิ่งน้อย damage ของอิจิโกะก็ยิ่งแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมจับไปเลยครับซีโร่ เอาไปเลย นี่ครับผมให้10ทีเลย แล้วก็โจมตีนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เหมือนกันปะวะ ถ้าเหมือนกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ แบบ skill น่าจะโจมตีแบบรวดเร็วชุบทับแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลือดไหลด้วย ก็เป็นตัวละครที่ดีมากเลยนะครับผม แล้วก็ปิดฉากอิจิโกะให้ซีโร่ damage 50,000นะครับผม โอเค การรีวิวอิจิโกะ มีเพียงเท่านี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในการสุ่มอิจิโกะร่างฮอลโลเลยนะครับ ตามรับชมได้เลยในวันพรุ่งนี้ไว้เจอใหม่ขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โซลิเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ